สวัสดีค่ะ พอเฮาเข้ามาสวนเฮาเจอเห็ดนะคะ เจอเห็ดวันนั้นที่เราแกะเอาจากอันนี้เนาะค่ะ ที่เป็นดอกน้อยๆ อยู่เนาะ วันนี้เรามาเจออีกนะคะ เห็ดปวกขาใหญ่เลยค่ะ ขาใหญ่ๆ เนาะ นี่ก็เจออีกนะคะ นี่เจออีก เจออีกนะคะ นี่เจออีกนะคะ พวกเฮาสิเก็บไปปิ้งนะคะ อีตรงนู้นก็มีดอกหนึ่งนะคะ ในสวนเฮามัน พวกเฮาบ่ใส่สารเคมีนะคะ เพราะว่าเฮาปลูกพวกผักหวานนะคะ ผักหวาน ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวเฮาก็ปลูกเด้อค่ะ เฮาก็เลยบ่ใส่สารเคมีเนาะ สวยงามบ่ค่ะ สวยงามบ่ เอาไปปิ้งมื้อแลง ผู้ใดสิมากินนำมาเด้อ อันนั้นดอกกระเจียวขาวนะคะนั่น เขาปลูกอาศัยอยู่กับนี่แหละล่ะค่ะ กระเจียวขาว อยู่กับรากผักหวานเรานี่แหละนะคะ ปลูกจุ่มๆ กันอยู่นี่แหละ เวลารดน้ำไม่ลำบาก